ขอกราบถวายความเคารพค่ะพระอาจารย์ปราโมทนะคะแล้วก็พระคุณเจ้าทุกรูปนะคะแล้วก็กราบสวัสดีค่ะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะท่านประธานแล้วก็ท่านรองประธานนะคะ ดิฉันวราพรศิริโอวัฒนะค่ะก็ปัจจุบันก็เป็นโค้ชแล้วก็วิทยากรอิสระอยู่นะคะ ได้มีโอกาสได้ทำงานเกี่ยวข้องกับมูลนิธิในครั้งหนึ่งในปลายปีที่ผ่านมาค่ะในเรื่องของโครงการสามเณรช่อสะอาดนะคะที่ท่านวิชาอาจารย์อาจารย์วิชาค่ะท่าน ทำงานร่วมกับพระอาจารย์หรรษาค่ะท่านจัดบวชสามเณรนะคะที่วัดใหม่ยายแป้นค่ะก็ตัววราพรเองก็มีโอกาสได้ไปบรรยายนะคะในหลักสูตรนั้นเหมือนกันก็เห็นความสำคัญของการต่อต้านทุจริตนะคะในวันนี้ค่ะจริงๆโจทย์ที่ได้รับมอบหมายค่ะก็จะให้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการออกแบบหลักสูตรจริยธรรมเพื่อการต่อต้านทุจริตค่ะแต่ขออนุญาตเปลี่ยนเพราะว่าจริงๆแล้วอย่างที่เมื่อเช้านี้ท่านอธิการบดีพูดว่าถ้าเรามุ่งเน้นไปในเรื่องของการทุจริตนะคะหรือว่าการใช้ชื่อเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของ ดูแข็งไปนิดนึงแต่ถ้าวันนี้ค่ะวันนี้เวทีนี้เราจะเปลี่ยนใหม่เราจะเปลี่ยนโดยการช่วยกันร่วมสร้างสังคมสุจริตให้เกิดขึ้นคิดว่ามันจะมีประโยชน์กับทุกๆคนมากค่ะก็เลยเปลี่ยนชื่อว่า มาออกแบบมาร่วมสร้างสังคมสุจริตให้กับเยาวชนกันค่ะขออนุญาตยืนนะคะเพราะเดี๋ยวนั่งแล้วอาจจะมองไม่เห็นนะคะ กล้องมองเห็นจับชัดเจนนะคะค่ะ ก่อนอื่นเลยค่ะก่อนที่เราจะเริ่มวางแผนอะไร ตัวดิฉันเองอาจจะมีมุมมองที่แตกต่างจากผู้บรรยายท่านอื่นๆที่ได้กล่าวมาตอนต้นนะคะเพราะว่าวันนี้เนื่องจากว่าจากประสบการณ์ที่เคยทำงานทางด้านฝึกอบรมแล้วก็เคยดูแลศูนย์ฝึกอบรมมาเช่นเดียวกันก็จะพบปัญหาของการ บริหารจัดการศูนย์ฝึกอบรมในที่นี้ก็คือว่า เรามักจะตั้งเป้าหมายผิดในเรื่องของการพัฒนาคนเพราะเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการอบรมในเชิงปริมาณมากกว่าคุณภาพนะคะ เค พี ไอ ของหน่วยงานก็จะมักวัดผลที่เป้าหมายจำนวนผู้เข้ารับการอบรม แต่ Key Success ของศูนย์ฝึกอบรมก็คือการสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นมากกว่า วันนี้ค่ะก็เลยอยากจะมาแบ่งปันว่าและถ้าเราเป็นศูนย์ฝึกอบรมมุ่งเน้นในการพัฒนาจริยธรรมของเยาวชนเนี่ยเราควรจะทำอย่างไรนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เรื่องแรกเลยที่จะขออนุญาตวิเคราะห์ในเชิงของ สวอต นะคะ จุดแข็งแน่นอนค่ะว่า พอพูดถึงจริยธรรมเรามีหลักสูตรเรามีพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาบันการศึกษาบรรจุเรื่องของการอบรมศีลธรรมหน้าที่พลเมืองเอาไว้ในหลักสูตรจนถึงระดับมหาวิทยาลัยเลยนะคะบางแห่งก็จะมีพูดถึงเรื่องของหลักสูตรตัวนี้ คนไทยมีพื้นฐานมีจิตใจที่ดีงามอันนี้ทุกคนไม่ปฏิเสธอย่างแน่นอนนะคะ ในเรื่องสุดท้ายก็คือ เยาวชนมีอัตลักษณ์มีความคิดเป็นของตนเองต้องการอิสระ นะคะแล้วก็การยอมรับนี่คือจุดแข็งเราต้องมองตรงนี้ไว้ก่อน ส่วนจุดอ่อนค่ะ วัฒนธรรมค่านิยมบางประการที่ส่งเสริมให้เรานำไปใช้ในทางที่ผิดนะคะอันนี้ทุกท่านน่าจะรู้เพราะเราจะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกตัญญูรู้คุณการรักพวกพ้องนะคะในเรื่องของระบบอุปถัมภ์มันก็จะก่อให้เกิดการทุจริตโดยที่ ไม่ได้ตั้งใจนะคะก็คิดว่านี่คือสิ่งที่เราดีเราสิ่งที่เราทำเพื่อช่วยเหลือ พวกพ้องของเรานะคะ การทำดีไม่ได้รับการยกย่องนะคะก็เหมือนกับที่วิทยากรหลายๆท่านได้พูดมาการทำดีไม่ได้รับการยกย่องถ้าจะสังเกตจากข่าวก็จะเห็นได้ว่า คนที่จะมีตัวตนในสังคมในทางต่างสื่อต่างๆมักจะแสดงออกอย่างรุนแรงแล้วก็จะขึ้นหน้าข่าวทุกคนจะรู้จักชื่อเยาวชนที่ มีความก้าวร้าวมากกว่าชื่อนัก เอ่อเขาเรียกว่าอะไรเด็กนักเรียนที่ทำชื่อเสียงให้ประเทศถ้าเราพูดถึงตรงนี้เราจะจำชื่อไม่ได้ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละค่ะทำดีไม่ได้รับการยกย่อง สุดท้ายก็ต้องขอด้วยความเคารพนะคะที่อยากจะพูดว่าหลักสูตรการอบรมจริยธรรมไม่ได้ผลเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำไมถึงไม่ได้ผลนะคะ ส่วน จุดอ่อนของเรานะคะก็คือ สังคมมีอิทธิพลในการกำหนดค่านิยมค่ะอย่างวิทยากรก็พูดไปหลายท่านแล้วนะคะเช่นเรื่องของการบริโภคนิยมนะคะเห็นเรื่องของการที่ คนมีเงินมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักมากกว่าคนทำความดีนะคะเรื่องของการถ่ายทอดข้อมูลในทางที่ผิดอันนี้ก็จะส่งผลในในค่านิยมให้เกิดขึ้นบางทีรับทราบข้อมูลที่ผิดแต่ขอให้เป็นข้อมูลที่เผยแพร่ได้เยอะนะคะ ในการสร้างการรับรู้อย่างที่กล่าวไปนะคะว่าการสร้างการรับรู้การยอมรับมักจะเกิดในทางลบจะได้ชื่อเสียงเร็วกว่านะคะแต่อย่างไรก็ตามเราก็ยังมีข้อดีมีโอกาสที่ดีของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าปัจจุบันองค์กรหน่วยงานหลายๆหน่วยงานคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องระดับชาติแล้วที่เราต้องร่วมมือช่วยกันนะคะยกตัวอย่างเช่นวันนี้ในเวทีที่เราได้มาเจอกันค่ะ ขอแตะนิดนึงว่าทำไมหลักสูตรการอบรมจริยธรรมไม่ได้ผลเห็นด้วยไหมคะเรื่องแรกเลย การอบรม อบรมในกรณีที่อะไรคะต้องการให้คนเปลี่ยนพฤติกรรม ถ้าเราได้รับเลือกหรือรับให้เรียกให้ไปอบรมจริยธรรม เราจะรู้สึกทันทีเลยพอมีเพื่อนถามว่าไปไหนไปอบรมอบรมอะไรอบรมจริยธรรมเพื่อนจะอ่า เป็นอะไรทำไมต้องไปอบรมจริยธรรมใช่ไหมคะนี่แหละค่ะคือสิ่งปัญหาเหมือนกับ การปฏิบัติธรรมเหมือนกันนะคะสมัยก่อนตอนสมัยสาวๆเวลาตอนทำงานอยู่เวลาจะบอกลูกน้องว่าเดี๋ยวพี่จะไปปฏิบัติธรรมก็เกิดเสียงซุบซิบกันในหมู่เพื่อนพนักงานหรือน้องๆว่า พี่กบแกเป็นอะไรหรอแกมีปัญหาชีวิตอะไรหรอต้องไปปฏิบัติธรรม เพราะทุกคนก็จะมองว่า มีปัญหานะคะในเรื่อง การอบรมจริยธรรมเช่นกันทำให้ทำให้คนอยากจะ ถอยห่างเรื่องของการอบรมจริยธรรมนะคะเรื่องที่สองวิธีการค่ะอันนี้ยืมคำพูดของพระอาจารย์ประโมทเมื่อเช้าค่ะ ใช้เครื่องมือเก่ากับคนรุ่นใหม่นะคะสิ่งที่เราเคยออกแบบมาเป็นหลักสูตรที่ดีมันอาจจะไม่ตอบโจทย์คนรุ่นใหม่แล้วก็ได้นะคะเราต้องกลับมาดูที่วิธีการ ส่วนเนื้อหาเข้าถึงยากเข้าใจยากใช้ในชีวิตจริงไม่ได้นี่ต้องยอมรับนะคะ จากที่บอกว่าได้ไปถวายความรู้ให้สามเณรภาคฤดูร้อนค่ะ สามเณรน้อยอายุห้าขวบค่ะให้ท่องศีลห้าทุกคนท่องได้เป๊ะเลยค่ะ พอเริ่มจะยกตัวอย่างให้ apply เช่นทุกคนบอกข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ชกเพื่อนได้ไหมเด็กตอบพร้อมเพรียงกันเลยค่ะได้ครับถามว่าทำไมถึงได้ล่ะคะลูก ไม่ใช่ไม่ได้ฆ่าค่ะเพื่อนไม่ใช่สัตว์ค่ะ นะคะเพื่อนไม่ใช่สัตว์เพราะฉะนั้นทำร้ายเพื่อนได้ค่ะทำลายทำร้ายเพื่อนได้อันนี้คือปัญหาของเรื่องของการ apply ศีลห้านะคะที่เราพยายามที่จะท่องและให้มันตรงกับ wording แต่จริงๆแล้วนะคะ จากที่เคยไปปฏิบัติธรรมกับหมู่บ้านพลัมท่านมีการประยุกต์ศีลห้าน่าสนใจมากเลยนะคะ ท่านแปลงจากศีลห้าเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของการอบรมสติห้าข้อนะคะห้ามฆ่าสัตว์ก็จะพูดถึงเรื่องของการปกป้องชีวิต นะคะ ห้ามลักทรัพย์ก็คือ ความสุขที่แท้จริงนะ <coughs> ขออภัยค่ะเหมือนที่โค้ชจิมมี่พูดเลยค่ะถ้าเขามีความสุขแล้วเขาไม่เบียดเบียนใครอย่างแน่นอนนะคะ มีความรักที่แท้จริงเขาก็จะไม่นอกนอกลู่นอกทางหรือพฤติประพฤติผิด กับครอบครัวนะคะแล้วก็ในเรื่องของห้ามพูดปดจริงๆแล้วมันควรที่จะกล่าวให้กว้างขึ้นกว้างไปถึงในเรื่องของการใช้วาจานะคะที่แสดงถึงความรักแล้วก็การฟังอย่างลึกซึ้งตรงนี้แหละค่ะเป็นสิ่งที่สำคัญส่วนใหญ่สังคมเราปัจจุบันไม่ค่อยฟังกันนะคะ สุดท้ายการบำรุงหล่อเลี้ยงและเยียวยาเหมือนกันค่ะก็คือเรื่องของการดื่มสุราเนี่ยมันไม่ใช่แค่ดื่มสุราเด็กบอกว่าเด็กไม่ได้ทำผิดศีลเพราะเด็กไม่ดื่มสุราแต่ไม่ใช่จริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของตัวเองเหมือนที่พระอาจารย์ปราโมทพูดเมื่อเช้าค่ะเลยขอแปะสดๆร้อนๆนะคะที่ท่านพูดถึงเรื่องของถ้าเราสามารถที่จะดำรงตนดำรงชีวิตในเรื่องของการป้องกันการทุจริตไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเคารพชีวิตเคารพทรัพย์สินเคารพครอบครัวเคารพสังคมการสื่อสารและดูแลเรื่องสุขภาพตัวเอง นั่นทุกอย่างนั่นคือตอบโจทย์ศีลห้าข้อเราได้แล้วนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องตรงนี้เราก็ต้อง apply ละค่ะต้องประยุกต์ใช้ให้เหมาะกับยุคสมัยนะคะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะนำมาเสนอ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของอริยสัจโมเดล ซึ่งอริยสัจโมเดลเป็นจุดที่สำคัญมากนะคะวิทยากรหลายๆท่านก็พูดเมื่อเช้าท่านอธิการนะคะก็ได้เมตตาให้ตรงนี้ไว้เหมือนกันนะคะประเด็นของวราภรณ์จะพูดในมุมมองของหลักสูตรที่ไม่ได้ผลแต่เราจะไม่ได้ไปวิเคราะห์เพราะว่า กรอบของเราเนี่ยจะอยู่ในจุดที่เรากำลังจะทำอะไรนะคะเพราะฉะนั้น ทุกข์ของเราก็คือเรื่องของการอบรมหรือการออกแบบที่ไม่ได้ผล นะคะปัญหานะคะหรือ root cause สมุดสมุทัยนะคะ root cause ง่ายๆก็คือ เราอ่ะการอบรมจริยธรรมต้องถามกลับไปว่าเราทำเพื่อที่จะ ทำเพื่อเป็นพิธีหรือเปล่า หรือทำเพื่อให้ความรู้หรือเปล่า เราไม่ได้ทำให้เกิดตัวรู้หรือตระหนักรู้ในตัวของเยาวชนหรือเปล่านะคะ เรื่องของการขาดการติดตามผลเราเอาเน้นในเชิงปริมาณอบรมให้ได้มากที่สุดแต่การติดตามผลหลังจากนั้นเขามีความรู้ดีเอาไปใช้หรือไม่นะคะ แล้วก็เกิดอุปสรรคในการนำไปใช้ กลับไปถึงบ้านกลับไปสู่สังคมเจอเหตุการณ์ที่เหมือนเดิมนะคะเขาก็จะไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงอะไร นิโรธก็คือ objective หรือเป้าหมายที่อยากเห็นอยากเป็นนะคะ ซึ่งในส่วนตรงนี้เชื่อว่าทุกท่านในห้องนี้คิดเหมือนกันเลยก็คือเราต้องการให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมอย่างยั่งยืนเราถึงมานั่งคุยกันในวันนี้เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องการก็คือหลักสูตรจริยธรรมคุณธรรมที่ให้เยาวชนมีส่วนร่วมนะคะ ให้เกิดการตระหนักรู้แล้วก็เกิดความภาคภูมิใจถ้าเกิดเขาจะเป็นคนดีของสังคมเขาต้องมีส่วนที่สำคัญก็คือต้องภาคภูมิใจด้วยนะคะ และวิธีการก็เดี๋ยวจะแชร์ให้ฟังเขาว่าถ้าเราจะออกแบบให้ได้ผลเราจะทำยังไงสองเรื่องนะคะในเรื่องของโครงการผู้นำเยาวชนเก่งและดีมีคุณธรรมหรือในเรื่องของการประกวดแผนงานการสร้างสังคมสุจริตอันนี้ก็เป็นแผนงานที่เดี๋ยวเรามาคุยแล้วก็อาจจะฝากไว้ไปแตกยอดต่อกันได้นะคะ อันนี้ก็ตรงกับที่ท่านอธิการบดีพูดเมื่อเช้าเหมือนกันก็หาคำที่มันง่ายๆชัดเจนนะคะก็คือพูดง่ายๆเลยถ้าเราจะไปต่อต้านทุจริตเนี่ยบางทีเด็กก็ยังนึกภาพไม่ออกสัมผัสไม่ได้แต่ถ้าเราบอกไปเลยว่า เราจะมาร่วมสร้างสังคมสุจริตโดยการทำแผนงานการอบรมของผู้นำเก่งและดีเพราะเราชอบย้ำเน้นว่าคนเก่ง แต่เราไม่เคยมีเวทีให้สำหรับคนดีค่ะแต่ถ้าเราสามารถทำได้ว่าเก่งและดีมีคุณธรรมก็จะช่วยขับเคลื่อนประเทศได้ นะคะ สิ่งที่สำคัญอีกประการหนึ่งก็คือเราเข้าใจว่าการฝึกอบรมเป็นยาครอบจักรวาลที่สามารถรักษาได้ทุกโรค ใช่ไหมคะเอะอะอะไรมีปัญหาอะไรใช้เรื่องของการอบรมเพราะเราคิดว่าการเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย จะต้องเปลี่ยนแปลงที่ผู้อื่นเสมอ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เยาวชน เข้าใจ นะคะสร้างให้เขาเกิดความเข้าใจในตนเองเหมือนที่โค้ชจิมมี่พูดเอาไว้เลยอันนี้ชัดมากๆนะคะอยากชอบมากๆเลยประเด็นตรงนี้นะคะมันจะต้องเริ่มจากตัวเขาเองก่อน นะคะเริ่มจากตัวเองเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอรู้ว่าจะต้องมาบรรยายมาทำโฟกัสกลุ่มมาทำสนทนากลุ่ม สอบถามไปว่าเรื่องของการทุจริตเรามีวิธีการแก้ไขป้องกันอย่างไรทุกคนตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าทำไม่ได้หรอก ทำไม่ได้หรอกมันเป็นเรื่องยากมันเป็นเรื่องไกลตัวสังคมอย่างนี้ทำไม่ได้หรอกทุกคนจะตอบคำถามแบบเดียวกันหมดเลยค่ะ ทุกคนจะต้องบอกว่าตรงนู้นต้องเปลี่ยนสิตรงนี้ต้องเปลี่ยนสิกฎหมายต้องเปลี่ยนผู้บังคับใช้กฎหมายต้องเปลี่ยนคนนู้นต้องเปลี่ยนคนนี้ต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเราอบรมเยาวชนเราไม่ได้บอกให้เยาวชนเปลี่ยนแต่เราให้ไม่ต้องอบรมให้เยาวชนให้คนอื่นเปลี่ยนแต่เราให้เขาเปลี่ยนตระหนักเปลี่ยนในตัวเขาเองเนี่ยมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดและมันก็จะยั่งยืนค่ะอันนี้เป็นรูปโคนันเอาไว้ให้เพราะโคนัน ชี้นิ้วเมื่อไหร่แปลว่าอะไร ฉันรู้แล้วว่าเธอเป็นคนผิด นะคะอันนี้ก็คือสังคมเป็นแบบนี้จริงๆ และทำอย่างไรล่ะคะที่ทำให้เกิดการตระหนักรู้แล้วก็เปลี่ยนตนเอง อย่างที่บอกว่าการอบรมไม่ได้เป็นยาที่เป็นยาวิเศษรักษาได้ทุกโรคต่อไปนะคะมันจะมีกระบวนการที่ฉันพูดเลยว่าเดี๋ยวนี้ หลายๆที่ก็ต้องใช้กระบวนการอย่างที่ท่านพระวุฒิมา ให้ความรู้นะคะมันไม่ได้เปลี่ยนด้วยการให้ความรู้อย่างเดียวเพราะมันจะเกิดแค่ความรู้นะคะมันมีกระบวนการอีกกระบวนการที่เราเรียกว่าการโค้ช นะคะการโค้ชคืออะไรต้องลบภาพที่ว่าเป็นไลฟ์โค้ชที่มาแบบ ฉันทำได้ฉันทำได้ออกนะการโค้ชคือการที่ให้เกิดการตระหนักรู้โดยการให้เขาเกิดการให้เขา ทราบคำถามแล้วก็หาคำตอบด้วยตนเอง คนเนี่ยค่ะให้ความรู้ได้รับความรู้ไปเขาจะไม่คิดว่าเขาจำเป็นต้องเปลี่ยน นะคะแต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเขาคิดว่าเขาจะเปลี่ยน เหมือนเราเองก็ตามค่ะง่ายๆถ้าวันไหนมีคนมาบอกว่าเธอต้องทำอย่างนั้นสิทำอย่างนี้สิ ไม่เก็ตฉันต้องเปลี่ยนอะไรฉันเป็นอะไรที่จะต้องเปลี่ยนล่ะ แต่ถ้าเราเอาการโค้ชเข้าไปช่วยเนี่ยตั้งคำถามให้เขาเกิดคำตอบด้วยตนเองเขาจะสามารถเปลี่ยนได้นะคะเพราะฉะนั้นอยากจะฝากเอาไว้ว่ายังไงก็แล้วแต่การโค้ชต้องใช้ควบคู่กับการอบรมนะคะให้เขาเกิดการตระหนักรู้หาคำตอบแล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเป็นที่มาที่วันนี้ที่วราพรอยากจะฝากเอาไว้ว่าถ้าเราจะตอบโจทย์เรื่องของการเปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เราควรที่จะมีเรื่องของโครงการ ผู้นำเยาวชนเก่งและดีนะคะก็ต้องขอพลังจากมูลนิธินะคะที่ช่วยกันสร้างว่าถ้าเราอบรมอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีกลุ่มหนึ่งนะคะที่เราต้องคัดหัวกะทิเด็ก ออกมานะคะคัดเลือกให้เป็นเรื่องเป็นราวเลยนะคะแล้วก็ให้ความรู้กับเขานะคะหลักสูตรก็จะต้องวันนี้เราได้รับไอเดียจากหลายๆท่านแล้วนะคะสร้างหลักสูตรให้เป็นที่ยอมรับเลยนะคะแล้วหลักสูตรเนี้ยจะต้องทำให้เกิดการรับรู้ในวงกว้างด้วยไม่ใช่ว่าเราทำเฉพาะมูลนิธิการต่อต้านทุจริตและเด็กถ้าถูกไปอบรมจะรู้สึกแบบไม่กล้าบอกใครเลยว่าไปอบรมเรื่องอะไรนะคะเราจะต้องทำให้เขาเกิดความรู้สึกว่าเราไปอบรมผู้นำเก่งและดี นี่แหละค่ะตัว power ตรงนี้แหละที่เราต้องช่วยกันนะคะ สามารถที่จะนำไปประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติได้ด้วยนะคะเขาจะต้องมีเวทีให้เขาสามารถที่จะใช้ได้นะคะแล้วก็การให้ความรู้ไม่ใช่แค่ความรู้จริยธรรมคืออะไรกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการละเมิดสิทธิคืออะไรการพูดจาเป็นยังไงหนึ่ง สอง สาม สี่ ไม่ได้แล้วนะคะเราจะต้องปรับวิธีการสอนเราให้เขาเกิดตัวรู้ให้ได้ว่าเขาจะต้องทำอย่างไรนะคะและจะต้องมีการประเมินผลประเมินผลติดตามผลและรับรองผลด้วยว่าเด็กที่ผ่านจากโครงการเราไปเขาจะได้ภาคภูมิใจนะคะก็จะมีแบชมีอะไรแล้วก็จะต้องแบบ ติดตัวเข้าไปเลยว่าเขาคือคนเก่งและคนเด่นในสังคมนะคะและสิ่งนี้แหละค่ะมันจะ เป็นตัวที่จะช่วยการขับเคลื่อนให้เกิดขึ้นในสังคมต่อไปนะคะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องพิจารณากันตั้งแต่กระบวนการนะคะคัดเลือกสอบข้อเขียนสอบสัมภาษณ์นะคะแล้วก็ในเรื่องของการออกแบบหลักสูตรแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการรับรองผลว่าผ่านจากโรงเรียนของเราไปแล้วเขาจะยอดเยี่ยมขนาดไหน ส่วนอีกตรงนี้ตรงจุดนี้ก็สำคัญค่ะอย่างที่อาจารย์ณัฐดนัยพูดนะคะว่าเด็กเขาต้องการมีเวทีนะคะทำไมเราไม่สร้างให้เขาใช้เครื่องมือเทคโนโลยีให้มีประโยชน์ ถ้าเราสามารถที่จะทำให้เขามีการประกวดแผนงานการสร้างสังคมสุจริตให้เกิดขึ้นให้ได้นะคะออกแบบเลยนะคะร่วมกับสถาบันการศึกษาในระดับอุดมศึกษาผลิตสื่อขึ้นมาเลยนะคะทำให้มันเข้าถึงเพราะอะไรคะ เยาวชนเองเขาย่อมมีความเข้าใจในตัวเขาเองนะคะว่าเขาต้องการอะไรและเขาก็เข้าใจปัญหาอุปสรรคด้วยว่าปัญหาอุปสรรคของเขาคืออะไรทำไมถึงการอบรมจริยธรรมไม่ได้ผลให้เขาสร้างสื่อพัฒนาคัดเลือกแล้วก็มีการประกวดออกมาเลยนะคะผลงานที่ได้รับการคัดเลือกก็สามารถที่จะนำไปใช้เขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะไปถ้าถ้าความฝันก็คืออยากจะให้เห็นการเปลี่ยนแปลงอย่างในรูปแบบจริงจังนะคะคนที่เขาเข้ามาอยู่ในวงจรตรงนี้เขาก็จะเกิดความรู้สึกที่จะภาคภูมิใจค่ะแน่นอนค่ะถ้าเราสามารถทำต่อไปได้เด็กที่ผ่านโครงการนี้ไปเขาถูกการรับรองเขาไปสมัครงานที่ไหนเขามีดีกรีมีเครดิตตรงนี้มันจะช่วยต่อยอดทำให้แผนงานเราเป็นรูปธรรมได้อย่างแน่นอนค่ะสุดท้ายผลที่ได้รับแน่นอนค่ะเขาก็จะเกิดความภาคภูมิใจการตระหนักรู้ในการดำรงตนเขาเป็น brand ambassador แล้วเขาจะทำอะไรจะขับรถทับเส้นจะขับรถฝ่าไฟแดงเขาจะมัดระมัดระวังอย่างที่สุดแล้วนะคะกลุ่มคนต่างๆเหล่านี้ เราก็จะผลิตบุคลากรที่ดีมีคุณธรรมมีจริยธรรมออกสู่สังคมเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนนะคะคนดีต้องมีที่ยืนนะคะแล้วก็สุดท้ายถ้าเราทำได้อย่างต่อเนื่องเป็นประจำก็จะเกิดการสร้างเครือข่ายที่ ขับเคลื่อนสังคมเราจากรุ่นต่อรุ่นค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากจะฝากเอาไว้สุดท้ายนะคะจริงๆก็มีเรื่องเล่าเล็กๆเรื่องหนึ่งนะคะ เรื่องปลาดาวกลับทะเลค่ะนะคะก็ มีเป็นนิทานสั้นๆนะคะที่อยากจะเล่าให้ฟัง ก็จะมีวันหนึ่งค่ะ มีปลาดาว ขึ้นมาเกยตื้น บริเวณชายหาดแห่งหนึ่งเป็นปริมาณมาก ก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินไป เห็นปลาดาวเกลื่อนทะเลเลย ถัดจากนั้นไปไม่ไกล เห็นเด็กคนหนึ่งค่ะ กำลังก้มๆเงยๆเด็กคนนั้นหยิบปลาดาวแล้วก็โยนทิ้งทะเลทีละตัวทีละตัว ชายหนุ่มคนนั้นผ่านไปก็เกิดคำถามค่ะ เจ้าหนู กำลังทำอะไรอ่ะ เด็กคนนั้นก็ ยังก้มๆเงยๆโยนปลาดาวสักพักก็หันมายิ้มให้กับผู้ชายคนนั้นแล้วก็พูดว่า ผมกำลังช่วยปลาดาวกลับสู่ทะเลฮะ ชายหนุ่มได้ยินก็ยิ้มให้กับเด็ก ยิ้มในความไร้เดียงสาของเด็กแล้วก็คิดต่อไปว่า โอ้ หนูจ๋าหนูช่างไม่รู้อะไรเลยนะ ปลาดาวเนี่ยเมื่อโยนลงไปเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ต้องถูกคลื่นซัดมาบนฝั่งอีกแหละ แล้วเราเนี่ยคนเดียวอ่ะ เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรได้ล่ะ กำลังเราจะโยนปลาดาวไปเต็มหาดเนี่ยลงไปสู่ทะเลได้หมดได้ยังไงอ่ะเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาตายอีกเสียเวลาเปล่าอย่าไปทำเลย เด็กก็มองแล้วก็หันมายิ้มแล้วก็พูดยังก้มหน้าก้มตาหยิบปลาดาวโยนไปในชายหาดอยู่ แล้วก็บอกว่า นี่ไงฮะผมกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นกับปลาดาวตัวนี้ไงฮะแล้วก็โยนลงทะเลต่อ เสียงเล็กๆนั้นนะคะมันดังเข้าไปในใจของผู้ชายคนนั้น ผู้ชายคนนั้นก็เลยเดินไปหยิบ ปลาดาว โยนลงทะเลโยนลงทะเลไปด้วย สักพัก ก็มีคนเดินผ่านมา ก็ถามคำถามเดียวกันว่ากำลังทำอะไรอยู่ ผู้ชายคนนั้นก็ตอบเสียงดังเลยว่า กำเราเรากำลังช่วยโยนปลาดาวกลับสู่ทะเล คนที่เดินผ่านไปผ่านมาก็วางของแล้วก็ช่วยกันหยิบปลาดาวโยนลงไปในทะเลโยนลงไปในจากหนึ่งคนสองคนสามคนสิบคนยี่สิบคนสามสิบคนในที่สุด ก็เหมือนวันนี้แหละค่ะที่เรามารวมกันที่อยากจะบอกว่าต้องกราบขอบพระคุณมูลนิธิทั้งมจรแล้วก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องในวันนี้นะคะถึงใครจะบอกว่ายากอย่างไรก็ตามในการช่วยกันแก้ปัญหาแต่เราเริ่มจากการโยนปลาดาวตัวละเล็กตัวละน้อย นะคะคนละไม้คนละมือก็เชื่อว่าในที่สุด เราก็จะต้องทำสำเร็จให้ได้ค่ะก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านมากนะคะขอบพระคุณค่ะ
สาธุ โมทนานะ